Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปรีวิวรถยนต์ วันนี้เรามาพบกับ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก เวอร์ชันไทยอย่างเต็มรูปแบบจะพาทุกคนไปสัมผัสทั้งรูปลักษณ์ภายนอก ภายในสมรรถนะราคาจำหน่ายพร้อมประเด็นที่ควรรู้ก่อนจะตัดสินใจเป็นเจ้าของในประเทศไทย เมื่อแรกเห็น CR-V สองพันยี่สิบหก เวอร์ชันไทยสิ่งที่ดึงดูดสายตาคือดีไซน์ที่ดูทันสมัยและมีบุคลิกชัดขึ้น ขอบกันชนด้านหน้ากรอบไฟหน้าเล็กที่สอดรับกับเส้นสายตัวถังด้านข้าง ดูเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ตขนาดตัวถังอยู่ในกลุ่ม เอส ยู วี ครอบครัวที่ใช้งานได้จริงจุดเด่นเพิ่มเติม คือสีใหม่ๆของรุ่นไทยเช่น Urban Grey Pearl ที่มีให้เลือกในรุ่น สี่ รู พี ดับเบิลยู ดี และ อาร์ เอส เท่านั้นบานประตูหลังยกสูงมีช่องเก็บสัมภาระที่เข้าถึงง่าย และเส้นหลังคาที่ลดระดับเล็กน้อย ช่วยให้ภาพรวมดูสปอร์ตขึ้นแต่ยังคงฟังก์ชันใช้งานในชีวิตจริงได้อย่างครบถ้วน เดินเข้ามาที่ห้องโดยสารพบกับบรรยากาศที่เน้นความหรูและความสะดวกสบาย ด้านหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ในรุ่นสูง พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและรองรับ Google App and Services ในบางรุ่นของไทยวัสดุเบาะและแผงหน้าปัดได้รับการอัปเกรดให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ที่นั่งแถวหลังให้ความกว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะการใช้งานภายในเมืองไทยที่อากาศค่อนข้างร้อน รุ่นทอปมีเบาะระบายอากาศเพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกลหรือวันทั่วไป เมื่อเปิดแอร์นั่งในเมืองก็ช่วยให้รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง การปรับเบาะและช่องเก็บสัมภาระออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง สำคัญสำหรับผู้ที่ต้องการ เอส ยู วี ที่ไม่เพียงแสดงภาพลักษณ์แต่ใช้งานได้ด้วย สำหรับสมรรถนะโมเดลไทยของ CR-V สองพันยี่สิบหก ปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจคือ รุ่นไทยได้ตัดเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรทิ้งและย้ายเป็นรุ่นไฮบริด E เอช อี วี ทั้งหมดโดยรวมแล้วช่วยให้ระบบขับขี่นุ่มนวลขึ้น เสียงเงียบขึ้นและการตอบสนองทันใจในเมืองไทยได้ดีขึ้น ระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยผู้ขับขี่ก็ได้รับการอัปเกรด เช่นระบบ Blind Spot Information บี เอส ไอ และ Rear Cross Traffic Alert อาร์ ซี ที เอ ซึ่งแทนระบบ Lane Watch เดิมที่ถูกยกเลิกในรุ่นนี้นี่คือจุดที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และเทคโนโลยีในรถ เอส ยู วี เมื่อพูดถึงค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของ สิ่งที่มักอยู่ในใจของผู้ซื้อในไทยคือ ราคา ในเว็บไซต์ข้อมูลหนึ่งได้ระบุว่า CR-V สองพันยี่สิบหก มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาทไปจนถึง หนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่นี่อาจเป็นราคาเปิดตัวหรือประมาณการเท่านั้น ควรสอบถามจากผู้แทนจำหน่ายสำหรับราคาที่อัปเดตและโปรโมชั่นในช่วงนั้น โดยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งตัวรถ เทคโนโลยีและความเชื่อถือของแบรนด์ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวสำหรับตลาดรถครอบครัวในไทย เมื่อรวมองค์ประกอบทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน CR-V สองพันยี่สิบหก เวอร์ชันไทยคือตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ เอส ยู วี ขนาดกลางใช้งานจริงจุได้เยอะขับในเมืองได้ดีและออกไปต่างจังหวัดได้สบายโดยเฉพาะในรูปแบบไฮบริดที่ช่วยลดความกังวลเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษา แบรนด์ Honda ในไทยมีเครือข่ายศูนย์บริการครอบคลุมทำให้การเป็นเจ้าของมีความสบายใจในภาพรวม อย่างไรก็ดีมีข้อสังเกตว่าแม้ดีไซน์จะทันสมัยขึ้นแต่ในบางมุมก็อาจยังไม่โดดเด่นเทียบกับคู่แข่งที่เน้นดีไซน์จัดจัดเรื่องขององค์การขับขี่อาจไม่ใช่แบบสปอร์ตสุดขั้วแต่เป็นแบบนุ่มนวลและเหมาะกับการใช้งานประจำวัน สำหรับใครที่กำลังสนใจแนะนำว่าให้ทดลองขับในเมืองไทยจริงๆ ให้สัมผัสถึงความนุ่มนวลของช่วงล่าง ระบบไฮบริดตอบสนองอย่างไรเบาะนั่งด้านหลังโอเคหรือไม่ และพื้นที่เก็บสัมภาระตอบโจทย์ไหม นอกจากนี้ตรวจสอบโปรโมชั่นของแต่ละโชว์รูม เช่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือแพ็กเกจประกันภัยฟรีหากได้รับดีลดีๆ ก็ถือว่าได้ประโยชน์มาก สุดท้ายนี้หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นอื่นๆ ที่น่าสนใจฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าอยากให้เรารีวิวรุ่นไหนต่อไป และหากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ CR-V สองพันยี่สิบหก ก็พิมพ์เข้ามาได้เลยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ